มึงจำไว้มึงไม่ต้องกลัวกูทำทุกอย่างถูกต้อง มึงจำไว้แค่นี้เลยว่ากูทำทุกอย่างถูกต้อง ไม่มีใครตำหนิตีต้องกูได้ทุกอย่างกูเตรียมตัวไว้หมดแล้วกูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องหมด ไม่ต้องมีใครมานั่งกังวลกับเรื่องนี้เลย กูยังไม่กังวลเลยการที่กูไม่พูดแล้วกูก็ระบุแล้วว่าเดือนไหนกูจะไปบวชนั่นหมายความว่ากูจะได้ไปบวชตามเหตุปัจจัยนั้น ใครก็ขวางกูไม่ได้ในเรื่องนี้ กูพูดว่ากูจะหมดหนี้ก็คือต้องหมดหนี้ ไม่ใช่กูหนีหนี้ ถ้ากูบรรยายธรรมแล้วกูพูดว่ากูหนีหนี้อยู่กูจะพูดว่ากูหนีหนี้อยู่ กูจะพูดอย่างนี้เลยตอนนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์กำลังสอนธรรมะแบบหนีหนี้อยู่นะ กูก็พูดอยู่ว่ากูอะไรกูเป็นหนี้แล้วกูกำลังใช้หนี้แล้วหนี้กูจะหมดเมื่อไหร่กูจะไปบวช แล้วกูก็ระบุแล้วว่ากูจะไปบวชช่วงเดือนไหนไม่ตุลาก็พฤศจิกากูก็พูดทุกอย่างหมดเวลากูเปิดเรี่ยไรรับบริจาคสิ่งใดกูเป็นคนบอกบริจาคกูเป็นต้นบุญต้นเหตุแต่คนที่รับบริจาคจริงๆคือพ่อกูเป็นคนรับบริจาคใช้ทุกอย่างในนามพ่อกูเป็นหมด แล้วเงินจำนวนนั้นมันไม่ใช่รายได้กู ถูกหรือเปล่ามันเป็นเงินบริจาคที่นำสู่วัดถวายวัดถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อทำประโยชน์กูก็พูดทุกอย่างอย่างชัดเจนกูไม่ได้หลอกใคร จะมาบอกว่ากูเปิดมารับบริจาคเพื่อฉ้อโกงได้ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่รายได้กู ก็กูมีรายได้ไม่ได้ ทุกอย่างที่กูทำทุกอย่างที่กูออกบรรยาย กูทำอย่างถูกต้องทุกอย่างไม่มีใครสามารถมาทำได้ได้เรื่องนี้ไม่มีใครมาทำอันตรายแก่กูได้ กูรู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรกูรู้กูวางแผนทุกอย่างไว้หมด กูรู้อยู่แล้วกูไม่ได้คิดจะปิดบังอะไร ทุกอย่างกูพูดเปิดเผยหมดว่ากูเป็นหนี้ ว่าหนี้ที่กูเป็นเกิดจากการโดนยึดบ้านและมีส่วนต่างของเงินแต่กูแค่ไม่ได้พูดว่าล้มละลาย ก็แค่นั้นเองมันจะเป็นอะไรแล้วทำไมกูต้องพูดคำว่าล้มละลายออกมาล่ะมันไม่จำเป็นต้องพูดไง มันจะพูดไปเพื่ออะไรมันจะมีประโยชน์อะไรมันเป็นประโยชน์อะไรต่ออรรถต่อธรรมกูก็พูดอยู่ว่าจนกูเคลียร์ทุกอย่างบอกได้แล้วกูก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งกูจะบอกพวกมึงกูจะสอนพวกมึงเรื่องนี้แต่รอเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนกูจะเป็นสักขีพยานให้กับพวกมึงเองว่าธรรมะรักษาผู้ปฏิบัติธรรมยังไง ธรรมะเนี่ยสามารถเยียวยาคนเลวคนชั่วคนที่เคยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย จะเป็นยังไงกูก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวกูจะเปิดเผยทั้งหมด ทำไมกูถึงยังไม่พูดเรื่องล้มละลายเพราะอะไรเพราะมันยังไม่ปลด กูจึงถือว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องนี้กูจึงยังไม่พูดในเรื่องนี้ เพราะกูจะพูดเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วกูเห็นหลายคนไปโจมตีกันคนล้มละลายบวชไม่ได้ก็ใช่ไงก็บวชไม่ได้แล้วกูบวชหรือยังล่ะ ก็กูก็เคยเล่าแล้วว่ากูเคยไปบวชพระกูจะบวช